ถ้าคิดได้ในวัยหกสิบอาจสายไป เริ่มใส่ใจดูแลตนเองตั้งแต่ในวัยสี่สิบทำได้ดีจะมีบั้นปลายชีวิตที่มีคุณภาพวัยเกษียณที่มีความสุข หนึ่ง กินน้อยตายยากกินมากตายไว ทำ ไอ เอฟ อดเพื่อสุขภาพให้ร่างกายอดอย่างน้อยสิบหกชั่วโมงเพื่อให้ทำความสะอาดตัวเองออโตฟาจี สร้างเซลล์ดี ล้างเซลล์ไม่ดีเมื่ออดร่างกายจะสร้างฮอร์โมนเพื่อการอยู่รอดคือไม่อยากตาย น้ำหนักจะลดหุ่นจะดีไม่มีโยโย่ เคล็ดลับคือทานอาหารให้อิ่มแต่น้อยครั้งสองครั้งหรือครั้งเดียวต่อวัน อาหารเช้ากับเที่ยงหรือเที่ยงกับเย็น และไม่ทานอะไรเลยระหว่างมื้อระหว่างอดยกเว้นดื่มน้ำหรือน้ำชากาแฟ สอง หวานเป็นลมขมเป็นยา นักฆ่ามีชื่อว่าน้ำตาล เลิกน้ำตาลทรายเด็ดขาดงดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลอย่างน้ำอัดลมขนมหวานอาหารที่เติมน้ำตาลผงชูรส สาม กินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยา กินกล้วยน้ำว้าบำรุงกำลัง ร่างกายรับน้ำตาลพลังงานเพียงพอจากอาหารธรรมชาติข้าวผักผลไม้ ทานผักที่มีรสขมเป็นยาวิเศษ มะระสะเดาเพกาใบยะนางล้วนมีสรรพคุณนักฆ่าเชื้อชั้นดี สี่ กีฬาเป็นยาวิเศษ ออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยและสภาพร่างกาย ล้วนเป็นกีฬาที่ถ้าทำสม่ำเสมอเดินวิ่งแกว่งแขนถีบจักรยานว่ายน้ำและอื่นๆล้วนเป็นยาวิเศษที่ช่วยระบบการเผาผลาญพลังงานเลือดลมไหลเวียนร่างกายเติบโตอย่างสมดุล ห้า พักผ่อนดีมีชีวิตยืนยาว การพักผ่อนนอนหลับเป็นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งเพราะฆาตกรอีกตัวคือความเครียดไม่ได้พักผ่อนไม่ได้ปล่อยวางเพียงพอ ร่างกายต้องการเวลาเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และสร้างเซลล์ใหม่ให้เพียงพอ จะได้ไม่แก่ง่ายตายเร็ว ทำได้เมื่อพักผ่อนนอนหลับดี สุดท้ายขอให้ท่องคาถาไว้สองข้อ หนึ่งหมอไม่ใช่เทวดายาไม่ใช่ของวิเศษ ไม่ใช่เอะก็ซื้อยาหาหมอ เพราะสองยาดีที่สุดคืออาหารโรงพยาบาลดีที่สุดคือครัว หมอดีที่สุดคือตัวเราเอง